สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับ วัดแห่งนี้เป็นต้นกำเนิดของชุมชนปกาเกอะญอแห่งนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เดี๋ยวก่อนเข้าไปเดี๋ยวเราใส่แมสก่อนนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่อายุเก่าแก่มากที่สุดในอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับ มีอายุไม่ต่ำกว่า 300 ปีเศษครับ นี่คือรูปปั้นของครูบาศรีวิชัยนะครับ ท่านได้เข้ามาบูรณะวัดแห่งนี้หลังจากที่ได้ถูกปล่อยทิ้งร้าง ที่อยู่ติดกับครูบาศรีวิชัยก็เป็นหอระฆังนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์ของโรคระบาดยังไม่ดีขึ้นนะครับทำให้ภายในวัดนี่เงียบสงัดวังเวงไปเลย ส่วนองค์สีขาวที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือเจดีย์วัดบ้านจันทร์นะครับ ช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมของทุกปีก็จะมีการสรงน้ำพระธาตุแห่งนี้นะครับ ขวามือหลังใหญ่นี่เป็นโบสถ์นะครับ แต่สร้างด้วยไม้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้โบสถ์ก็ยังปิดอยู่นะครับ สถานการณ์โรคระบาดยังไม่คลี่คลายครับ ตรงข้ามกับโบสถ์ก็จะมีศาลาใหญ่เลยนะครับ ลักษณะคล้ายๆหอฉันนะครับ เอาไว้ทำบุญเอาไว้ทำพิธีกรรมต่างๆ ภายในวัด ด้านบนก็จะมีติด ภาพถ่ายภาพเขียนไว้ด้วยนะครับ เข้ามาด้านในสุดก็จะมีห้องน้ำไว้บริการญาติโยมนะครับ จำนวนหลายห้องเลยทีเดียว ใกล้ๆกันกับโบสถ์หลังนี้ก็จะเห็นโบสถ์เก่านะครับ ที่เหมือนคนใส่แว่นตาหรือว่าใส่แว่นเลแบนอยู่นั่นนะครับ หากเราเดินทางมาจากเมืองปาย เราก็จะเห็นประตูเข้าวัดเป็นบันไดนะฮะ ด้านนี้เดินตรงเข้ามาก็จะเจอโบสถ์หลังนี้เลยครับ ช่วงนี้ก็ยังปิดอยู่นะครับ ยังไม่เปิด ให้เข้าไปชมด้านในแต่อย่างใด สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ